เราได้จุดเทียนใจไฟนี้รา้วนันชัยบูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัอจากนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกก็สบายแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นมนมที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมาตั้งแต่ปฐมวัชชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับพบนับชาติไม่ท่วนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนะี่ยให้บารมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นดวงบุญใสๆกลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรที่เจรนาในแล้วไม่มีตำหนิเลยสว่างเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะ ให้นึกอย่างเบาเบาสบายๆทำใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญใสๆ ให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งนมนมเบาเบาสบายสบายตรึกนึกถึงดวงใสใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส อย่างสบายสบาๆรอมทั้งผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนงร่างกายของเรานะจ๊ะให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งนุน่มๆเบาๆสบาย ให้นิ่งในงนิ่งนิ่งในนิ่งจนกระทั่งความนิ่ง,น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 ,งนั้นหนาแน่นนิ่งแน่นในกลางดวงใสใสซึ่งจะมีจุดเล็กๆตรงกลางเหมือนดวงดาวในอากาศ เละเท่ากับลายเข็มในใจเราแตะหยุดนิ่งเบาๆสบายๆในหยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งนุ่มๆเบาๆสบายสบา ถ้าหยุดนิ่งถูกส่วนตัวมันจะโลง่งโปร่งเบาสบายขยายเราก็จะเห็นดวงใสใสใสมากทีเดียวที่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทิ์ ถ้าเรานิ่งนั่นในถูกส่วนจริงๆเนี่ยจะเข้ากลางดวงนีดวงใสๆที่ขย,ยายออกกว้างออกไปรอบตัวแล้วตรงกลางนั้นก็จะมีกลางใหม่ เกิดขึ้นมาซ้อนอนเป็นชั้นๆถ้าใจเรานิ่งแั่นไม่เคยเยื่นก็จะมองผ่านกลางดวงนี้ไปได้เห็นกายในกายที่ซ้อนๆอ,อยู่ภายในอย่างง่ายๆ มันจะใสใสกายที่ใสสว่างบริสุทธิ์ที่สุดคือกายองค์พระธรรมกายเกตด,ดอกโบตูมที่ใสเกินใสงาาไม่มีจิติสว่างมากสว่างเหมือนอาทิตย์เที่ยงวัน ดยยิ่งกว่าน,นั้นถ้าใจเราวนิ่งในนิ่งแน่นเพิ่มขึ้นจะเห็นชัดเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นแหละแต่ดีกว่านั้นเยอะมันจะชัดจะใสจะสว่าง แล้วก็จะเพิ่มเงินไปเรื่อยๆใจเราหยุดนิ่งแน่นจะเห็นกายองค์พระผุดผ่านขยายแล้วก็มีองค์ใหม่มาแทนที่เกิดจากตรงกลางตรงนั้นสะซ้ำๆ ในเส้นทางสายกลางภายในซึ่งมีเส้นเดียวเป็นแนวดิ่งแต่ขายายไปรอบตัวเป็นแนวดิ่งใจจะยิ่งใสยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ การเห็นพระรัตนาตรัยในตัวนีน้ไม่มีอยู่ในคำสอนอื่นไม่มีอยู่ในเทวนิยมเขาจะไม่รู้จักทางสายกลาบแต่ปรารถนาอยากจะได้ความบริสุทธิ์โดยการสวดอ้อนวอน จากสิ่งที่ตัวเข้าใจว่าเป็นที่พึงที่ระลึกแต่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงไม่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการแค่สวดอ้อนวอนเท่านั้นความบริสุทธิ์นี้จะต้องเกิดจากใจหยุดใจนิ่งอย่างเดียวเท่านั้นแหละ มว่าจะสวดอ้อนวอนอธิษฐานจิตขอให้เราบริสุทธิ์มันก็ยังไม่บริสุทธิ์จะบริสุทธิ์ใจต้องอยู่ในตำแหน่งแห่งความบริสุทธิ์ภายในเป็นแหล่งกำเนิดความบริสุทธิ์ทั้งมวลที่เริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ต ใจยิ่งหยุดยิงย่งนิ่งก็ยิ่งบริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์จะอยู่ในหมู่ของผู้บริสุทธิ์ผู้ไม่บริสุทธิ์จะไปอยู่ในหมู่ผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เหมือนฝูงนกก็ฝูงนกฝูงเนื้อก็อยู่ในฝูงเนื้อฝูงปลาอยู่ในหมู่ปลา คนพาลอยู่ในหมู่คน,านบาลมันฑิตยอยู่ในหมู่ของมันฑิตผู้บริสุทธิ์ก็อยู่ในหมู่ของผู้บริสุทธิ์เมื่อใจบริสุทธิ์ก็จะแล่นเข้าไปสู่กายที่บริสุทธิ์คือพระธรรมกายในตัวแล้วก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆในเส้นทางสายกลางนี้ท่านจะพูดผ่านแล้วก็ขยายกว้างออกไปเวลาน้อมนำทายธรรมปัจจัยทายธรรมหรือประทีปเทียนใจไฟนิรันดรานันตชัยไว้ที่กลางกาย กลางองค์พระธรรมกายที่ใสใสสว่างทายาทธรรมเหล่านั้นก็จะบริสุทธิ์ไปด้วยเทียนใจก็จะบริสุทธิ์ไปด้วยคือจะใสาตามกายของพระธรรมกาย ใสเกินใสตรงกลางน้นประดุดเบ้าหลอมควาวมบริสุทธิ์ขจัดสิ่งที่เป็นมลทินออกไปสิ่งที่แปลกปลอมปนเป็นไอท่าทำเห็นจำคิดรู้ หรือกายวจาจจใจไม่สาบริสุทธิ์มันก็หลุดไปรืยได้วความบริสุทธิ์เมื่อราน้อมอรัตนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่านมีพระเดชพระคุณหลงวงปู่พระมงคลเทพอุณีสุจจันทสโลภกณปวิยาธรรมกายแล้วกณยาจารย์เป็นต้น อรัธนา่านันหีน้อมนำาาทายธรรมเหล่านี้ไปถวายเป็นพุทธบูชาในพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอารหันต์ทั้งหลายที่ดับขันธะประณิพานไปแล้วถอดขันธ์ต่างๆออก กายต่างๆออกหรือได้ทำบัขันของกายทำร,ร,รัตพนนาตักยีสวาสงยี่สิวบวนนะะนานับลงไม่ถ้วนในอายตนะนิพพานพอาระอรัตนาท่านท่านกระจะเอาพวกเราไปไว้ไวตรงกลางกายของท่าน กลางองค์พระของท่านที่ใสามารใหญ่มารสว่างม,รมารน้อมจะวหวเป็นพุทธบูชาแด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายนะ นับสอสงไขยพระองค์ไม่ทวนบุญก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าทุกท่านเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญเมื่อเราปลักไปเสียบในแหล่งของพลังงานใจเมื่อไปจะลดที่ท่านกระแสท่านแห่งบุญ จากท่านก็แลั่นมาถึงกลางกายเราเป็นอัตโนมัตินะบุญญาธาตุก็จะสว่างสวัยนในกลางกายเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและก็ความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งในปัจจุบันในชาติและในอนาคต และบุญนี้ก็จะไปตัดหลอนวิบากกรรมที่เราเดำเนินชีวิตผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมาในยามที่อกุศลก็สิงจิตให้กระทาความผิดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจแล้วก็มีวิบากกรรมเป็นผลน่ะ ให้วิบากกรรมนั้นหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดีวิบากกรรมเกิดขึ้นในบาปอกุศลจะแก้ได้ก็จะต้องสร้างบุญกุศลบุญนั้นๆ้น,น,น,นถึงจะไปสู้กับบาปนั้นได้ นันบุญนี่ก็จะไปตัดหล่อนอนิบาก,กรรมนั้นไม่ส่งบนนะตรงนี้ไม่มีอยู่ในคำสอนอื่นซึ่งเลื่อนลอยและเป็นอันตรายสำหรับชีวิตของผู้ที่ไม่รู้นั้น,นมันอันตราย เราว่าไม่ถูกหลักวิชาจะจะแก้ไขวิบากกรรมก็ต้องสร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้นในตัวอย่างถูกหลักวิชาบุญนี่แหละถึงจะไปตัดห่อนวิบากกรรมตรงนั้นแล้วก็เซตโปรแกร,รมผังชีวิตใหม่ ให้เหมาะสมต่อการสร้างบาร,รมีเช่นให้สมบูรณ์ไปด้วยโปรโสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลายดยศเสริญสุขมักผลดิพานวิชาธรรมกายเกิดมาก,ก็ให้อะร,รึกชาติได้ให้เห็นธรรมะันะแต่ยังเยาววัย สร้างบาร,รมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติตรากระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมบนนี้จะไปเชื่อมกัอนอย่างนั้นแล้วปัจจุบันชาติก็จะเชื่อมสายสมบัติให้มาติกอยู่ในกลางกายเราสายสมบัติ ที่มาพร้อมกับดวงบุญที่เราได้สั่งสมมานะจะมาด้วยกันนะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาจับต้องไม่ได้ด้วยมือแต่สัมผัสได้ด้วยใจที่หยุดนิ่งสนิทด,ดีแล้วนะ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาต้องเรียนรู้ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้ก็อันตรายสำหรับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเราก็เอาใจหยุดนิ่งนิ่งนุง่มนุมเบาเบาสบายสบายใจให้ใสใสเย็นเย็ยน,ยน hay say say yên yên ninh ninh nồng nồng Bầu bầu